สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นของพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ เข้า สาม ตัวตรงครับ ห้า เก้า แปด ครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม ถ้าใครไม่เชื่อว่าเข้าจริงๆครับผมเนาะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ ของพี่ต่ายครับ เข้าจริงๆนะครับผม บ่เคยโกหก เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่อง คอมเมนต์มาเยอะมากว่าพหัสทำไมไม่เห็นคลิปของพี่ต่ายเข้าสามตัวเลย คุณลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับผมงวดที่แล้วครับผมเนาะ ผมไม่เคยโกหก เอฟ ซี ทางช่องครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอครับผมเนาะงวดที่แล้วเข้าจริงๆครับผม โทรหาพี่ต่ายครับผม ตอนนี้อยู่ที่สปปลาวครับอยู่ที่หลวงพระบางครับผม โทรหาพี่ต่ายครับ จะรับสายไหม สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
น้องพหัสเหรอจ๊ะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อ <coughs> กลับมาจากประเทศลาวหรือยัง
ยังพี่ยังไม่กลับบ้านเลยครับผมตอนนี้อยู่ที่หลวงพระบางอยู่ครับตอนนี้ครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ เพลินเลยเพลินเพลินเลย
<laughs> เพิ่งมาถึงเองพี่มาถึงวันที่สิบหกเองครับผมเพิ่งมาถึงสิบหกเองเดินทางมา
อ๋อ น้องคำแพงกับแม่น้องคำแพงก็ติดลมสนุกสนานเลย
ครับผม กลับยี่กลับยี่สิบพี่ต่าย
จ้ะ เป็นไงใครใครใครฮะเหรอกลับหลังวันที่สิบ
กลับวันที่ยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบจ้ะ
ครับผมใช่ครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผม
เป็นไงใครถูกสามตัวตรงพี่ต่ายมั่ง
พี่ต่าย เอฟ ซี ทางช่องบ่นไม่เห็นคลิปเยอะมากเลยนะทำไมไม่เห็นคลิปผมยังงงเลยครับว่า ว่าเลขอ่ามาพูดหลังเข้า
เออใช่ใช่ ทำไมเขาถึงไม่เห็นคลิปกันอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะครับเขาไม่ดูหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่บางคนก็บอกว่าไม่เห็นคลิปเลยไม่เห็นคลิปนี้เลยบอกว่าส่วนใหญ่คลิปมาครบบนทุกคนจะชอบดูนะ
ครับผมใช่พี่ต่าย
ไม่ดูงงมากเลยอ่ะ
ครับผม
อืม มันเป็นเพราะโดนปิดกั้นหรือเปล่าคะน้องมหัส
ไม่รู้ไหมพี่ต่ายบางคลิปมันก็ไม่เด้งครับผมบางคลิปมันก็เด้งครับ แล้วแต่แล้วแต่ทาง
อืมใช่ใช่ใช่
YouTube ครับผม ครับผม
ไม่เป็นไรทำไมเนาะ
ครับผม
แล้วเป็นไงเจ็ดเก้านี่ออกบ่อยเหลือเกินเนาะ
ใช่ครับผมเจ็ดเก้าออกบ่อยมากพี่ต่ายเพิ่งออกไปงวดที่แล้วงวดก่อนเองเนาะ มาเจ็ดใช่ไหม
ออกมาสี่งวดติดกันแล้วนะสี่งวดติดกันแล้วนะ
ใช่ครับงวดก่อนเจ็ดเก้าแล้วก็มาเจ็ดแปดแล้วก็มาอะไรนะต่อมา เจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วก็งวดก่อน
เออ
งวดก่อนมันออกอะไรแล้วก็มาเจ็ดเก้าอีกรอบสองอีกอะห่างกันสองสามงวดเองออกมาแล้ว
ใช่ โอ้โหมาบ่อยมากเลยอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
อืม
มาเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าอีกครับผมล่างครับ
โอเค มาติดติดกันเลยเนาะ
ใช่ครับ ปีนี้พี่ต่าย
แปลกแปลก
ปีหกเจ็ดนี่เก้าเดือนดีพี่ต่ายเนาะเก้าเดือนดีครับผม
ใช่ใช่เก้ากับเจ็ดเดินดีมากเลยปีเนี้ย
ครับผมเก้าเก้าผมว่าเก้าปีนี้ทั้งปีเลยผมว่านะ
เออวิ่งเก้าอย่างเดียวดีกว่า <laughs> เลขวิ่งเก้าพี่ต่อยก็หลุดละต่อไปไม่เอาละ
<laughs> ครับผม
มันเริ่มหลุดละหลุดแล้วไม่ไม่เอาละ จะหาสูตรใหม่ละ
ครับผม
แต่เจ็ดเก้ามาบ่อยมากเลยหนึ่งธันวาหกหกออกเจ็ดออกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดมกราออกเจ็ดเก้าหนึ่งมีนาออกเจ็ดเก้าสิบหกเมษาออกเจ็ดเก้าอีกโอ้
ใช่ ครับผมใช่ครับ
สี่งวดติดแล้วเนี่ย
งวดงวดนี้เลขออกวันที่สองใช่ไหมพี่ต่าย
อืม จ้ะ วันอะไรอะน้องมาดหวยออกวันอะไร
วัน วันแรงงานไงวันที่หนึ่งวันที่สองครับแรงวันที่สองเลขออกวันที่สอง
วันที่สอง
ใช่สองพฤษภาครับผม
หนึ่งแล้วน้องออกวันจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ไม่รู้นะไม่ได้ดูเลย
เออพี่ต่ายยังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้แล้วเป็นไงเลขเลขบนตรงตรงยี่สิบหกชุดที่พี่ต่ายได้มาเข้าทุกงวดเลยที่ผ่านมาก็เข้า เอฟ ขอพี่ต่ายก็ถูกกันในกลุ่มก็ถูกกันค่ะเก้าแปด
อืม
ตรงตรงเลย
ครับผม ครับ
เออแล้วพี่ต่ายเก้าห้าใส่หลักร้อยโอ้ถูกตรงตรงเลยค่ะ
แล้วพี่ต่ายถามหน่อยถูกหรือเปล่า
พี่ต่ายไม่ได้เล่นนะสิ จริงๆน้องมหัดสาบานเลยพี่ต่ายไม่ไม่ได้เล่นหวยเลยค่ะ
ครับผมดีแล้วพี่ต่ายดีแล้ว
เพราะว่า ใช่เพราะว่าหลวงตาบอกว่าเราอ่ะไม่ต้องเล่นหวย เราเป็นมีหน้าที่หาหวยให้ เอฟ ซี เอาแม่นๆเอาดีๆเด่นๆไปเลยเดี๋ยว เอฟ ซี ถูกเขาก็มีน้ำใจโอนให้เราเองเราไม่ต้องไปเล่นเรามีหน้าที่หาหวย แล้วเราถ้าเราเล่นปุ๊บเลขมันก็จะเพี้ยนมันก็จะหลุดอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนี้คือหลวงตาบอกนะ ถ้าเราเล่นปุ๊บเราคือดวงไม่ดีเลขมันก็จะพานหลุดพานแบบไปนี่ไงพี่ต่ายก็เลยเชื่อหลวงตาแล้วก็ไม่เล่น
ครับผมใช่ครับ
นั่นแหละแล้วหวยลาวหลวงตาก็แตกเติมเติมเติมจันทร์พุธศุกร์เลยอื
<laughs> ครับผมพี่ต่ายครับ
ม ก็เลยจริงๆเลย ช่องน้องพหัสด้วยเออในในกลุ่มน้องพหัสอ่ะ
ครับ ครับผม
เนาะ จ้ะแล้วก็ อะไรอีกฮานอยดาวจงดาวจงโอ้แตกกระจุยกระจาย
แล้วพี่ต่ายวันนี้
ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็คะ
แล้ววันนี้จะมีอะไรมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับผม
อ๋อวันนี้เหรอคะก็ จริงๆก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็อยากมาพูดคุยกับ เอฟ ซี นั่นแหละเนาะ
อืมครับผมได้ครับ
หลังสงกรานต์หลังสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างไม่รู้เออก็ วันนี้ก็จะมีแนวทางวิ่งบนเนาะ
วิ่งบน
วิ่งบนกับ ใช่ใช่ใช่วิ่งบนนะคะ
วิ่งบนครับ
วิ่งบนนะคะเอาจดเตรียมกระดาษปากกาจดต้องจดไว้เลยนะเตรียมสมุดมาเล่มนึงสำหรับคลิปของสาวลับแลโดยเฉพาะคลิปแรกคลิปอะไรจดไว้จดไว้จดไว้อืมจ้ะ
ครับผม
วิ่งบนนะคะ สองตัวมาตัวนะคะสองตัวมาตัว
ครับ ครับ ครับผมพี่ต่าย
เอ้ยไม่เอาเอาตัวเดียวดีกว่าพี่ต่ายไม่ชอบเลขวิ่งหลายตัว
ครับผม
อ่าวิ่งบนตัวเดียวนะคะวิ่งเม็ดเดียวเสียวบนโชโชโชนะคะ วิ่งสองค่ะ
บนสองครับผมพี่ต่าย
แล้ว วิ่งสองนะคะ
ครับผม
แล้วก็เอาไปหนึ่งเม็ด เอาคู่โต๊ดไปก่อนเจ็ดสองค่ะเจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ
เจ็ดสองสองเจ็ดครับ
ค่ะ เก้าเจ็ดสองไปเลย
เก้าเจ็ดสองครับ
เก้าเดินดีเก้าเดินดีดีนักเออเอาแค่นี้แหละเม็ดเดียว
เก้าเจ็ดสองครับผม
บนนะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเก้าเจ็ดสองเก้าสองเจ็ดค่ะ
ครับพี่ต่ายครับ เก้าเจ็ดสองเก้าสองเจ็ด
จ้ะ อ่าส่วนล่าง ล่างนะคะล่างเด่นล่างเด่นล่าง
ครับผม
เอาไปสามตัว
ล่างครับ
มันอาจจะมาหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยบางงวดมันก็มาด้วยกันเนาะ
ครับผม
ห้าหกเจ็ดค่ะ
ล่างห้าหกเจ็ดครับ
อ่าเด่นล่างเด่นล่างอันนี้คือเด่นล่างนะคะ
เด่นล่างครับห้าหกเจ็ดครับ
ใช่ถ้าอยากถูกเลขล่างต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่มีห้ามีหกมีเจ็ดบางทีมันก็มาด้วยกันด้วยนะ
ครับผม
ห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดอืมไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ห้า เด่นล่างห้าหกเจ็ดใช่ไหมพี่ต่าย อ๋อ
ใช่แล้วเด่นล่างอันนี้เด่นล่าง
ครับผมครับ
ค่ะ ก็แค่นี้แหละแล้วก็จะมีบนตรงๆแต่ว่า เลขมันเยอะน้องมาหันไม่ลงอยู่แล้ว
ครับผมเยอะเกินไม่เอาดีกว่า
สองตัวบนตรงๆใครอยากได้ก็ add ไลน์มาส่วนตัวเนาะหรือว่าอยากเข้ากลุ่มพี่ต่ายก็อุดหนุนสินค้าพี่ต่ายนะคะได้เข้ากลุ่มฟรีนะคะช่วงนี้โปรโมชั่นค่ะอุดหนุนสินค้าได้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ
ครับผม มาดูน้องก่อนพ่อทำงานก่อนครับยัง
add ไลน์มา น้องเพลงเหรอ
น้องคำแพงครับมาพอดีเลย
พูดคุยหน่อยสิให้เขาพูดคุยออก YouTube หน่อยสิน้องว่า
พูดกำลังหัดพูดพี่ต่าย
เหรออ๋อเดี๋ยวจะได้เป็นยูทูบเบอร์เหมือนพ่อเหมือนแม่ไง
ใช่ครับ ครับผมพี่ต่ายครับ
จ้ะจ้ะโอเคค่ะใครสนใจอยากได้สองตัวละสองตัวบนตรงๆของพี่ต่ายแกส่วนเข้ากลุ่มมานะคะพี่ต่ายวางในกลุ่มนะ
ครับผมพี่ต่ายได้ครับ
ศูนย์แปด หนึ่งเก้าหกศูนย์สี่หนึ่ง
ครับผมครับพี่คำแพงเด็กเสียงดัง
เก้า ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่
ครับผมพี่ต่ายครับได้ครับ
เดี๋ยวน้องมาดลงเบอร์ให้เนาะจ้ะจ้ะจ้ะ
ครับผมครับ
โอเคค่ะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องมหัดกับพี่ตายนะคะหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้รวยๆเฮงๆค่ะ
ครับขอบคุณมากพี่ต่ายครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ คำแพงกวนพ่อ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมจะโทรคุยกับพี่ต่ายอ่อนรับแรกครับผม งวดที่แล้วครับผมเนาะงวดที่แล้วแตกสามตัวตรงครับห้าเก้าแปด ถ้าใครไม่เชื่อว่าเข้าจริงๆครับผมเนาะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้ครับผมเนาะงวดที่แล้วได้ครับคำแพงอย่ากวนพ่อลูกหวัดดีก่อนเราหวัดดีก่อนเรา หวัดดีก่อนเลยหวัดดีจ้าก่อนยื่นยื่นหวัดดีจ้านี่ดูดู หวัดดีจ้าก่อนเร็ว หวัดดีจ้า นี่ครับผมคำแพงคำแพงกำลังโตเป็นสาวน้อยแล้วเดี๋ยวตัวเลขของพี่ตายเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอครับผมเนาะกระสุดท่านี้กับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเลขพี่ต่ายงวดนี้ให้มาครับบนวิ่งสองครับเก้าเจ็ดสองเม็ดเดียวครับผมแล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดครับเลขเด่นล่างครับห้าหกเจ็ดครับผมเด่นล่างครับห้าหกเจ็ดครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีก่อนครับแพงเราสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับตัว